สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ มาที่ข่าวต่อมาครับที่จังหวัดชุมพรครับกรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่ 2 เรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ครับ ในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายนถึงวันที่ 3 ธันวาคมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงครับประกอบกับหย่อนความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างทางด้านหน้าเกาะเบอร์เนียวมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวผ่านปลายแหลมยวนนะครับเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้มีฝนตกหนักครับถึงหนักมากในบางพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ครับส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและอันดามันมีกำลังแรงขึ้นสูง 2-3 เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งในภาคใต้และฝั่งตะวันออกระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งครับส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ ที่โรตารี่ภาค 3350 โรตารี่สากลร่วมกับเมืองพัทยาจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลโรตารี่ Run to a Polio มินิมาราธอนพัทยา 2020 ครับ วันที่ 29 พฤศจิกายนที่บริเวณชายหาดเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนางสมศรีเมฆธนะผู้ว่าการภาค 3350 โรตารี่สากลครับเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลโรตารี่ Run to a Polio มินิมาราธอนพัทยา 2020 พร้อมด้วยนายณรงค์กิจเอกสิงห์ครับรองนายกเมืองพัทยาและนายประสานจิรชัยสกุลอดีตนายกสโมสรโรตารี่เกษมราษฎร์คลองเตยในฐานะประธานจัดงานท่ามกลางนักวิ่งเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวกว่า 1,000 คนครับ กิจกรรมดังกล่าวโรตารี่ภาค 3350 โรตารี่สากลได้ร่วมกับเมืองพัทยาจัดขึ้นเพื่อหวังที่จะเดินหน้ารณรงค์กำจัดโรคโปลิโอให้หมดสิ้นไปจากโลกครับเนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาองค์กรโรตารี่ได้มีการรณรงค์ในเรื่องดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนให้สมาชิกร่วมกันจัดกิจกรรมหยอดวัคซีนป้องกันโปลิโอตามโรงเรียนและชุมชนต่างๆมานานกว่า 30 ปีครับ และจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลเพื่อหารายได้รวมกันแล้วมากกว่า 9 ครั้งพร้อมทั้งยังไปสนับสนุนและดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการขจัดโรคโปลิโอในทั่วประเทศครับ
นายกสุริยาบุญปลื้มเนี่ยเมื่อคืนนี้ถ้าพูด
ท่านนนกิจเอกสิงห์ที่ท่านได้มากล่าวต้อนรับของพวกเรายินขอเชิญท่านยืนที่เดิมก่อนครับ
มาที่ข่าวลุงวัย 54 ปีปั่นจักรยานหลายสิบโลวอนหน่วยงานช่วยเหลือพ่อถูกโกงจนหมดตัวครับ เวลา 14:30 น.ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณถนนสุขุมวิทขาเข้าสัตหีบช่วงตรงข้าม Underwater World พัทยาจังหวัดชลบุรีครับหลังทราบว่ามีชายผู้สูงอายุปั่นจักรยานโดยมีป้ายติดจำนวนหลายป้ายโดยในป้ายมีข้อความระบุนะครับโดนโกงจนหมดเนื้อประดาตัวถูกทอดทิ้งไร้คนช่วยและผู้เฒ่าชราโดนโกงหมดตัวถูกทอดทิ้งและก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับโดยพบกับนายไตรทิพย์มารีวงศ์อายุ 54 ปีได้จอดรถจักรยานอยู่ริมป่าข้างทางเพราะว่าไม่สามารถปั่นไปต่อได้เนื่องจากมีอาการจะเป็นลมนะครับเพราะว่าตัวเองนั้นสุขภาพไม่ค่อยดีนายไตรทิพย์เล่าว่าตนเองปั่นจักรยานมาหลายสิบกิโลเพราะว่าต้องการให้คนเห็นและนำไปแชร์เพื่อลงโซเชียลต้องการให้ผู้สื่อข่าวเห็นเพราะว่าพ่อของตนนั้นมีอายุมากถูกลูกโกงที่ดินและไม่เหลียวแลโดยนายไตรทิพย์นั้นเคยร้องไปยังหน่วยงานหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสภ.ห้วยใหญ่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบางละมุงแม้กระทั่งสสก็ไม่มีอะไรความคืบหน้าเกิดขึ้นเรื่องก็เกิดมาเกือบ3 ปีแล้ววันนี้เลยตัดสินใจปั่นจักรยานออกมาซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะปั่นไปถึงไหน เพียงแต่อยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือครับ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อปี 61 นายชุบมาลีวงศ์พ่อของตนปัจจุบันอายุ 92 ปีถูกน้องสาวตนเองโกงที่ดินเป็นของพ่อกับนางบุญชูมาลีวงศ์อายุ 71 ปีซึ่งเป็นแม่ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี 61 ครับมีที่ดินประมาณ 2 งานอยู่ในพื้นที่บ้านมาบฟักทองตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งปัจจุบันมีบ้านอยู่หนึ่งหลังแต่ทางน้องสาวนางสาวจันยามาลีวงศ์ครับไม่ให้พ่อเข้าไปอยู่ทางที่ดินก็เป็นชื่อของพ่อตนเองปัจจุบันตนเองก็ดูแลพ่อเท่าที่จะดูแลได้จนหมดเนื้อประดาตัวหมดตัวเพราะไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเพียงอยากให้บ้านและที่ดินผืนดังกล่าวคืนให้พ่อเท่านั้นนายไตรทิพย์ยังเล่าต่ออีกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาตนเองได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ห้วยใหญ่วันที่ 25 กันยายน 61 นะครับโดยมีหนังสือมอบอำนาจจากนายชุบรวมทั้งพ่อก็เขียนหนังสือระบายความในใจด้วยลายมือของตนเองมีความใจความว่าขอความเป็นธรรมให้ผมด้วยฐานะ คนยากจนไม่สามารถจ้างทนายได้โดยนางจันยาลูกสาวแอบเอาที่ดินไปขายพอเรื่องแดงขึ้นก็เกิดผ่านไม่พอใจมาบุกรุกบ้านของตนเองตนเองต้องการให้ทนายหรือคนที่สามารถช่วยเหลือได้ฟ้องเอาที่ดินขึ้นมาซึ่งตนนั้นมีอายุมากแล้วและมีโรคประจำตัวหลายโรคครับ นายไตรทิพย์ยังกล่าวทิ้งท้ายว่าอยากให้หน่วยงานที่สามารถช่วยเหลือได้เข้ามาช่วยเหลือเพราะว่าพ่อของตนนั้นเดือดร้อนมากนะครับนอกจากนั้นเคยไปขอความช่วยเหลือทั้งสสในพื้นที่ก็ได้แต่รับปากแต่เรื่องก็เกิดมา3 ปีแล้วและยังไม่มีอะไรคืบหน้าจึงตัดสินใจปั่นจักรยานไปเรื่อยๆครับเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพ่อของตนครับ
อืม
ก็พาทนายเสร็จแล้วก็มา ก็เรื่องก็ยังเงียบอยู่พัก ผมก็เลยขวนขวายติดต่อทั่วหมดเลยทั้งสำนักงานส่งขอที่อยู่เพราะโทรศัพท์ผมมันใช้งานมันโพสต์เพื่อโซเชียลอะไรเขาไม่ได้
อืม อืม
ผมก็เลยติดต่อไปทาง สำนักงานพวกนายกพวกอะไรพวกนั้นเขาก็ส่งเรื่องมาแล้วก็ผมนั่นแหละผมก็ส่งทาง ปลัด นายกแต่เขาก็สนใจเรื่องผมแต่ทีนี้ปลายทางผมไม่ได้รับความช่วยเหลือปลายทางผม
เราไปทำที่ท้องที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือ
ผมไม่ได้มีทนายบางท่านมีแต่ผมก็ไม่อยากว่าพาดพิงเขา เขาบอกว่า อีกสักพักหนึ่งบ้างที่บางเจ้าเขาบอกว่า เนี่ยเรื่องมันปีฝ่าแล้วอ่ะมันจะหมดอายุไง เพราะว่าหมดปีฝ่านะหมดอายุใครทำหมดอายุผมไม่ได้ทำหมดคือผมวิ่งเต็มมาตลอด ที่หมด ของพ่อกับแม่ผม
อืมอืม
สองงาน
อืม
และทีนี้น้องสาวผมว่ามันอยู่
ชื่อหมายถึงว่าชื่อนี่มีชื่อเป็นชื่อใครที่
จะชื่อพ่อผมเลยเนี่ย
เออ
หลักฐานมีเลย
เออ
<coughs> ชื่อพ่อผมเนี่ยในชุบมาดีวงศ์
เออ อ๋อครับแล้วยังไงต่อครับชื่อพ่อ
ชื่อพ่อและทีนี้พอแม่ผมตาย
แล้ว อืม
มันก็ต้องเปิดตกเป็นคู่สมรสของพ่อผมใช่ไหม
ใช่อ่า
คู่สมรสในฐานะคู่สมรสไงต้องรับมรดก
เออ
แต่นางจันยามาลีวงศ์เนี่ยมัน
คือใคร
น้องสาว
น้องสาวลุงหรือน้องสาวพ่อ
ผม
อ๋อน้องสาว
มัน เคยนำเอาไปขายคนอื่นทิ้งแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าคนละแม่กันใช่ป่ะหรือแม่เดียวกัน
แม่เดียวพ่อเดียวกัน
อ๋อ น้องสาวคือพูดง่ายตอนนี้ใครคือตอนนี้เป็นชื่อใครอยู่
ตอนนี้ก็เชิงชื่อพ่อผมอยู่แต่น้องสาวผมมันจะเอา
อ๋อ อ๋ออืม
มันแล้วตอนนี้มันบุกรุกเข้าไปครอบครองมันปลูกบ้านลูกมันหลังนึงมันหลังนึง
อืม
แล้วมันก็ไม่สนใจใจพ่อผมเนี่ย
อืมแล้วตอนนี้พ่อ
พวกพ่อก็อยากได้เอาที่กลับคืน
อ๋อแล้วพ่อ
มาตราบใดพวก เขาแบ่งให้กันหมดแล้วคนละ5 ไร่แล้วคือต้องได้คนละ5
อ๋ออ่าอ่า
ไร่
ไปที่จังหวัดนครนายกครับกุศโลบายของวัดครับเจ้าอาวาสขึ้นป้ายมีข่าวดีมาบอกถึงกับไม่มีใครกล้ามาปล่อยสุนัขแมวในวัดเลยครับ เจ้าอาวาสวัดเขาแดงจังหวัดนครนายกคิดกุศโลบายขึ้นป้ายมีข่าวดีมาบอกอาทิเช่นผู้ใดอยากได้ครอบครัวแตกแยกเชิญนำสุนัขมาปล่อยวัดถึงกับไม่มีใครกล้ามาปล่อยสุนัขแมวในวัดอีกนะครับ ที่วัดเขาแดงตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับได้มีชาวบ้านแจ้งสื่อมวลชนนะครับว่าที่วัดเขาแดงเมื่อก่อนนี้ได้มีคนแอบเอาสุนัขและแมวมาปล่อยที่วัดจำนวนมากหลายตัวทำให้ทางวัดนั้นต้องเลี้ยงดูและต้องทำความสะอาดบริเวณวัดตลอดครับเนื่องจากทางวัดเขาแดงได้เปิดให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน พระครูรัตนคีรีลักษณ์ครับเจ้าวาดวัดเขาแดงจึงคิดกุศโลบายขึ้นป้ายมีข่าวดีมาบอกครับผู้ใดอยากให้ครอบครัวแตกแยกทรัพย์สินวิบัติสามีภรรยาแยกทางกันลูกทอดทิ้งพ่อแม่ชีวิตอดอยากขอเชิญนำสุนัขและแมวมาปล่อยวัดสาธุขอให้ท่านสมความปรารถนานั้นเถิดนะครับ จากการสอบถามพระครูเจ้าวาดเขาแดงได้เล่าให้ฟังว่าทางวัดได้เปิดให้ประชาชนเข้ามาทำบุญกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ทุกวันและได้มีคนได้แอบเอานำสุนัขและแมวมาปล่อยที่วัดจำนวนหลายตัวทำให้ทางวัดต้องดูแลเลี้ยงไว้เพราะว่าพระเณรต้องทำความสะอาดอยู่ตลอดครับเนื่องจากสุนัขและแมวได้อุจจาระไปทั่วบริเวณวัดถ้าไม่ขึ้นป้ายนี้เอาไว้ก็จะต้องมีคนนำมาปล่อยอีกเยอะเลยครับ
ต้องการ ที่จะให้ลูกพลัดพรากจากพ่อแม่ พี่พลัดพรากจากน้อง ผัวเมียจะพลัดพรากจากกัน ให้นำหมาและแมวมาปล่อยที่วัด หลังจาก ที่ได้ทำป้ายอันนี้ติดไว้แล้ว ก็ไม่มีใครนำหมาและแมวมาปล่อยที่วัดอีกเลย ขอเจริญพร
และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ